ผ่านพ้นความพิการ ผ่านความพร่าเลือนจากประวัติศาสตร์ ไปทำความรู้จักคนมอญหรือชาวรามัญ
ร่องรอยชีวิต
วัฒนธรรมมันเป็นเรื่องของ มนุษย์เป็นคนกำหนดขึ้นนะครับเพื่อปรับใช้ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมสภาพสังคมต่างๆมันมีการแลกรับปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเพื่อตอบโจทย์ของแต่ละยุคแต่ละสมัย
ลงหลักตั้งถิ่นฐาน
ผ่านวิถีชีวิต ประเพณี
ถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่า
และพิธีกรรม
มีที่มาจากเรื่องราวในพุทธศาสนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็มีการจุดไฟเผาพระสรีระร่างนั้นแต่เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่ประเสริฐมีบุญกุศลสูงไม่ควรจะถูกไฟเผาร่างโดยน้ำมือมนุษย์เป็นคนก่อไฟ
ไทย การเวลาที่รินไหล
ท้องถิ่นมอญดั้งเดิมของสมุทรสาคร เกิดที่นี่โตที่นี่เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดปากบ่อนี้
แตกต่าง
ก็เลยรู้สึกว่าเราก็เป็นลูกหลานคนมอญนะทำไมเราถึงบอกเล่าเรื่องราวมอญด้วยตัวเองไม่ได้
ครับ
ต้องบอกเล่าผ่านปากนักวิชาการ
ครับ
แล้วมันก็ผิดเพี้ยน
เปลี่ยนแปลงมุมมองบันทึก
ผมว่าถ้าไม่นับยุคสมัยโบราณยุคทวารวดีเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็อพยพมาจากประเทศพม่าตอนล่างซึ่งอดีตก็คือเป็นประเทศมอญ
ครับ อะฮะครับ
เป็นเมืองมอญหรือเมืองหงสาวดีที่เรารู้จักคุ้นเคยนี่แหละครับ
และอาหารการกิน
ผ่านพ้น ค้นพบ วิถี แตกต่างทั่วทิศ ถิ่นทางไกลไกล เปลี่ยนแปลงมุมมองบันทึก ตำนานใหม่แผ่นดินไทย
ติดตามได้จากสารคดี
ที่ฉันได
ผ่าน้พ้นค้นพบ
ไปเจอมา